น้ำเต้าหู้ผสมมะนาวนี้เป็นของคุณหมอจริงไหมครับ
จริงครับ
คุณหมอสมเกียรติเล่าที่มาเมื่อ สิบห้า ปีก่อน หาทางแก้ปัญหาเส้นเลือดฝอยแตกบ่อยครั้ง
เยื่อตาขาวเนี่ยจะมีเส้นเลือดฝอยแตกค่อนข้างบ่อยแสดงว่าเส้นเลือดผมเนี่ยเปราะฉะนั้นอนาคตผมอาจจะเป็นเส้นเลือดในสมองเนี่ยแตกจึงพยายามที่จะคิดค้นว่าอาหารอะไรที่จะเสริมสร้างให้เส้นเลือดเราเนี่ยมีความยืดหยุ่นดีขึ้นและไม่เปราะหรือว่าแตกง่าย
แล้วคุณหมอก็ค้นหาจนได้ข้อสรุปที่น้ำมะนาวและนมถั่วเหลือง
สองอย่างเนี่ยนะวิตามินซีในมะนาวแล้วก็โปรตีนในน้ำถั่วเหลืองเนี่ยปรากฏว่าหลังจากที่ผมดื่มทุกวันทุกวันเนี่ยนะมันได้ผลคือตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้เส้นเลือด
มีคนแชร์กันว่า ถ้าเอาน้ำเต้าหู้ผสมน้ำมะนาวจะกลายเป็นอาหารเสริมอายุวัฒนะบำรุงร่างกายสมองและสายตา หืม ชัวร์เหรอ ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ครับ ผมถือสูตรนี้ไปปรึกษานักวิชาการสองสถาบัน แต่บุคคลแรกที่เราต้องฟัง คือผู้ที่ถูกอ้างชื่อในข้อความที่แชร์กันนี้ นายแพทย์สมเกียรติอธิคมกุลชัย สูตรน้ำเต้าหู้ผสมมะนาวนี้เป็นของคุณหมอจริงไหมครับ
จริงครับ
คุณหมอสมเกียรติเล่าที่มาเมื่อ สิบห้า ปีก่อน หาทางแก้ปัญหาเส้นเลือดฝอยแตกบ่อยครั้ง
เยื่อตาขาวเนี่ยจะมีเส้นเลือดฝอยแตกค่อนข้างบ่อยแสดงว่าเส้นเลือดผมเนี่ยเปราะฉะนั้นอนาคตผมอาจจะเป็นเส้นเลือดในสมองเนี่ยแตกจึงพยายามที่จะคิดค้นว่าอาหารอะไรที่จะเสริมสร้างให้เส้นเลือดเราเนี่ยมีความยืดหยุ่นดีขึ้นและไม่เปราะหรือว่าแตกง่าย
แล้วคุณหมอก็ค้นหาจนได้ข้อสรุปที่น้ำมะนาวและนมถั่วเหลือง
สองอย่างเนี่ยนะวิตามินซีในมะนาวแล้วก็โปรตีนในน้ำถั่วเหลืองเนี่ยปรากฏว่าหลังจากที่ผมดื่มทุกวันทุกวันเนี่ยนะมันได้ผลคือตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้เส้นเลือด
มีคน